และนี่คือ Garmin Instinct ทู Solar ครับ Smartwatch สำหรับคนรักสุขภาพชอบออกกำลังกาย ไม่ว่าจะกลางแจ้งในร่ม หรือแม้แต่ในน้ำได้หมดเลยครับ มากับดีไซน์ที่ทันสมัยสายไลฟ์สไตล์จะต้องถูกใจครับ พร้อมกับอัปเดตฟีเจอร์หลายอย่างเลยนะครับ พร้อมกับหน้าจอที่ละเอียดชัดขึ้น สามารถใช้กลางแจ้งได้สบายตามากๆ และทีเด็ดของเขาเลยนั่นคือสามารถชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ได้นั่นเองนะครับ เจ๋งมากๆครับ ข้อนี้เป็นยังไงไปรีวิวกันเลย พูดถึง Garmin นี่แฟนๆ หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ ฟีเจอร์และความสามารถเขาเยอะมากจริงๆนะครับ และรุ่นนี้ Instinct ทู Solar ต้องบอกว่ามี สอง ขนาดด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ Instinct ทู Solar ที่อยู่บนข้อมือผมนะครับ ซึ่งมีขนาดหน้าปัดอยู่ที่ สี่สิบห้า มิลนะครับ แล้วก็ตัวสายเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสอง มิล และอีกหนึ่งรุ่นที่มีขนาดเล็กกว่านะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบนาฬิกาที่ใหญ่เทอะทะนะครับ อยากได้เล็กลงก็มี Instinct ทู S Solar นั่นเองครับ ซึ่ง Instinct ทู S Solar ตัวนี้นะครับ ขนาดหน้าปัดเนี่ยเขาจะเล็กกว่าอยู่ที่ สี่สิบ มิลครับ แล้วก็ตัวสายอยู่ที่ ยี่สิบ มิล สีตัวที่ผมใช้ชื่อว่า Tidal Blue นะครับ นั่นก็คือสีน้ำเงินนั่นเองครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ทู เอส ที่ผมจัดให้คนรู้ใจของผมนะครับ สีเขาชื่อว่า Neo Tropic ครับ สีก็จะออกเขียวมิ้นท์น่ารักเลย คุณผู้หญิงน่าจะชอบสีนี้เยอะเหมือนกัน ต้องบอกคุณผู้ชมว่าทั้งสองขนาดราคาเท่ากันนะครับ แค่ว่าเลือกว่าคุณชอบใหญ่หรือเล็กแค่นั้นเองนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาทครับ และนอกจากตัว Instinct ทู Solar แล้วเขามี Instinct ทู ตัวธรรมดาด้วย ก็คือไม่สามารถชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ได้นั่นเองนะครับ เจ้าตัวธรรมดาเนี่ยก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อย่างแรกเลยที่ผมชอบเจ้าตัวนี้นั่นคือเรื่องของดีไซน์นั่นเองนะครับ คือมันดูวัยรุ่นดู casual ดูสปอร์ตนะครับ สามารถใส่ได้ทุกๆโอกาสนั่นเองครับ แล้วก็วัสดุต่างๆที่เขาใช้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นวัสดุที่เราเนี่ยไม่ต้องระวังอะไรมากครับ คือวัสดุเนี่ยทนทานนะครับ ต่อการกระแทกหรือว่าไปโดนอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้เป็นรอยง่ายครับสำหรับรุ่นที่ผมใช้ Instinct ทู Solar ตัวหน้าปัดใหญ่เนี่ยก็จะมีให้เลือก สาม สีด้วยกัน นั่นก็คือสีดำกาไฟครับ สีเทา Mist Grey และสีที่ผมใช้ Tidal Blue และตัว ทู เอส หน้าปัด สี่สิบ มิลตัวเล็กนะครับ มี สาม สีเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือดำเทา แล้วก็สีที่แตกต่างออกไปนั่นก็คือตัวสีเขียวมิ้นท์ Neo Tropic นั่นเองครับเจ้า Garmin Instinct ทู Solar ก็สามารถใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชัน Garmin Connect บนสมาร์ทโฟนได้นะครับ เพื่อดูรายละเอียดเชิงลึกนะครับ ในเรื่องของค่าสุขภาพการออกกำลังกายต่างๆ รวมไปถึงปรับ setting ต่างๆ ได้ด้วยครับ มาเล่าให้ฟังกันดีกว่าหลังจากที่ผมใช้งานนะครับ เจ้า Garmin Instinct ทู Solar ตัวนี้ไปในชีวิตประจำวันของผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับ จริงๆก็ชอบหลายอย่างเหมือนกันไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ชอบตรงที่มี notification เตือนนะครับ จากสมาร์ทโฟนทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมล ไลน์ข้อความต่างๆนะครับ แต่การโทรเข้าก็จะมีการแจ้งเตือนบน Watch เหมือนกันนะครับ สามารถกดรับได้แต่ว่าต้องไปคุยบนโทรศัพท์เท่านั้นนะครับ คุยบน Watch ไม่ได้ หน้าจอเขาเองเนี่ยก็เพิ่มความละเอียดจากรุ่นก่อนนะครับ ชัดแจ๋วเลยแล้วก็ใช้งานกลางแดดกลางแจ้งนี่ต้องบอกว่าชัดมากๆครับ ไม่มีปัญหาเลย ส่วนในที่มืดเองก็สามารถกดเปิดไฟเพื่อดูนาฬิกาได้อีกด้วยนะครับ อันนี้ก็สะดวกดี และที่ผมไม่ห่วงเลยนั่นคือเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเองครับ ใช้งานได้ยาวนานสุดๆครับ ใน Watch เนี่ยจะโชว์ให้ดูเลยนะครับว่าคุณใช้งานได้อีกกี่วันครับ ซึ่งผมเนี่ยลองชาร์จแบบเต็มๆ ดึงสายออกมานะครับ ตัวเรือนเนี่ยโชว์อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด วันครับ และระหว่างวันที่ใช้เนี่ยเวลาคุณออกไปข้างนอกเจอแดดนะครับ หรือว่าอยู่ในร่มก็ได้แต่ว่ามีแสงที่ถึงเนี่ยเขาก็จะหยุดใช้พลังงานจากแบตเตอรี่นะครับ แต่ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์แทนนั่นเองครับทำให้การใช้งานของเขาเนี่ยยาวนานขึ้นไปอีกนะครับ ยิ่งคุณอยู่กลางแดดเยอะเท่าไหร่ ตัวนี้ก็ยิ่งแบตอึดขึ้นเท่านั้นครับ ใครเป็นสายลุยหรือว่าว่ายน้ำก็ไม่ต้องกลัวเรื่องของน้ำเลยนะครับ เพราะว่า Garmin Instinct ทู Solar นั้นสามารถกันน้ำได้ที่ สิบ เอ ที เอ็ม นะครับ หรือว่า หนึ่งร้อย เมตรเลยครับ และโดยส่วนตัว คิว เองเนี่ยเป็นคนที่ใช้งาน บี ที เอส อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีการใช้จ่ายต่างๆผ่านบัตร Rabbit อยู่แล้ว อันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อดีเลยที่ชอบมากๆ คือคุณสามารถใช้ Garmin Instinct ทู Solar ตัวนี้สแกนจ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น บี ที เอส หรือทุกการใช้จ่ายที่เป็น Rabbit Card ได้หมดเลยครับ ซึ่งฟีเจอร์นี้คือ Garmin Pay นั่นเองนะครับ ที่มาพร้อมกับฟีเจอร์ Garmin Pay X Rabbit ครับ เพียงแค่คุณเข้าไปลงทะเบียนบัตร Rabbit ครับในแอปพลิเคชัน My Rabbit นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาก็จะนับว่าในนาฬิกาเนี่ยมีบัตร Rabbit เพิ่มขึ้นมา หนึ่ง อัน ก็คือมีอยู่ในเครื่องเนี้ยหนึ่งแล้วก็แค่เข้าไปเพิ่มนั่นเองครับ และคุณก็สามารถเติมเงินต่างๆ ผ่านทางแอปพลิเคชัน My Rabbit ได้เลยครับทำให้ชีวิตของคิวเองง่ายขึ้นเยอะนะครับ Instinct ทู Solar ตัวเดียวเลยครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดจบ แต่ว่าฟีเจอร์นี้ต้องบอกว่ามีเฉพาะใน Instinct ทู Solar เท่านั้นนะครับสำหรับ Instinct ทู ตัวธรรมดาเนี่ยไม่มีครับ และแน่นอนครับสำหรับสายสุขภาพออกกำลังกายฟีเจอร์เพียบนะครับ ต้องบอกว่ามีฟีเจอร์กีฬาต่างๆ ให้เลือกมากกว่า สามสิบ แบบเลยครับ แต่ละรายการต้องบอกว่าเป็นการออกกำลังกายที่ฮิตอยู่แล้วที่เราออกกำลังกายกันอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งในรูปแบบต่างๆ Indoor Outdoor การเดินการปีนเขานะครับ การปั่นจักรยานในรูปแบบต่างๆ ไปจนถึงการว่ายน้ำการเล่นสกีสโนว์บอร์ดนะครับ โอ้โห เรียกว่ามีเยอะมากครับ และตัวผมเองก็ได้ไปทดสอบการออกกำลังกายนะครับ ง่ายๆเลยก็คือเรื่องของการวิ่งบนสายพาน อ่ะอันนี้ง่ายสุดเพราะหลายคนก็ออกอยู่ในฟิตเนสต่างๆนะครับ โดยระหว่างการวิ่งนะครับ ก็จะมีการบอกเรื่องของเวลาระยะทางแล้วก็ pace ด้วยครับและหลังจากออกกำลังกายเสร็จแล้วเนี่ยคุณสามารถเซฟกีฬาชนิดนั้นๆเนี่ยเป็น favorite ได้นะครับ เผื่อคุณจะกลับมาออกอีกก็สามารถเข้าได้อย่างรวดเร็ว และถ้าต้องการดูข้อมูลเชิงลึกของการออกกำลังกายนั้นๆเนี่ยสามารถมาดูได้ในแอปพลิเคชัน Garmin Connect ในสมาร์ทโฟนนั่นเองนะครับ ซึ่งก็สามารถบอกได้หมดเลยว่าคุณวิ่งไปเท่าไหร่ระยะเท่าไหร่ เผาผลาญไปกี่แคลอรี่นะครับดูเรื่องของเวลาโดยละเอียด speed โดยละเอียดนะครับ รวมไปถึง heart rate การเต้นของหัวใจ อุณหภูมิรวมไปถึงค่าอื่นๆ แบบละเอียดมากๆเลย และใครที่เป็นสายวิ่ง outdoor นะครับ Garmin Instinct ทู Solar เขาเนี่ยก็มีระบบนำทางที่ยอดเยี่ยมมากๆครับนำทางด้วยระบบดาวเทียมอย่างแม่นยำนะครับ ด้วย จี พี เอส ดาวเทียม GLONASS แล้วก็ Galileo นั่นเองครับ Garmin Instinct ทู Solar ตัวนี้สามารถดู Recovery Time ได้นะครับ ก็จะบอกว่าคุณควรจะพักระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ ก่อนที่คุณจะกลับมาออกกำลังกายได้อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เหมาะมาก ๆ เลยสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกาย สามารถวัดค่า vo2 max นะครับ นั่นคือความฟิตของร่างกายของคุณนั่นเองครับ ซึ่งก็จะตีค่ามาเป็นคะแนนให้คุณว่าคุณอยู่ในระดับไหน อย่างของผมเองอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด คะแนนนะครับ ก็คือ excellent ก็คือดีเยี่ยมนะครับ ก็ถือว่าร่างกายของผมนั้นยังไม่แย่นะฮะ ก็ถือว่ายังฟิตอยู่ นอกจากเช็คความฟิตอย่าง vo2 max ไปแล้วนะครับ ยังมีอีกอันหนึ่งที่ผมชอบนั่นคือ fitness age นั่นเองนะครับ คืออายุของร่างกายของคุณครับ เราสามารถดูได้ว่าร่างกายของเราเนี่ยเท่ากับอายุจริงของเราไหม หรือว่าแก่กว่านะฮะ หรือว่าอ่อนกว่า จะได้รู้ว่าเราดูแลสุขภาพร่างกายของเราได้ดีขนาดไหนครับ อย่างของคิวเองเนี่ยอายุ สามสิบห้า ปีนะครับ แต่ว่าตัวแอปเนี่ยตีออกมาให้เรียบร้อยเลย สามสิบเอ็ดจุดห้า ปีนะฮะ แปลว่าเราเด็กกว่าอายุจริง แปลว่าเราก็ดูแลสุขภาพร่างกายของเราได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ส่วนใครที่เช็คแล้วแก่กว่าอายุจริงนะครับ ต้องรีบหันกลับมาดูแลสุขภาพคุณแล้วล่ะ พูดถึงการออกกำลังกายไปแล้วนะครับ มีค่าอื่นๆอีกที่น่าสนใจที่มีปัจจัยต่อสุขภาพของเรา นั่นก็คือความเครียดนั่นเองนะฮะ เจ้า Instinct ทู Solar ตัวนี้สามารถวัดความเครียดให้คุณได้ตลอดทั้งวันเลยนะครับ ซึ่งเราก็สามารถดูได้ว่าเราเครียดมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็จะตีออกมาเป็นค่าคะแนนให้คุณนะ การพักผ่อนก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ Instinct ทู Solar สามารถ track การนอนของคุณได้ด้วยครับ เขาก็จะวัดคุณภาพการนอนของคุณตีออกมาให้เป็นคะแนนเลยนะครับ นอกจากนั้นถ้าเข้าไปดูในรายละเอียดเนี่ยก็จะมี stage การนอนในแต่ละ stage ต่างๆ ลงรายละเอียดลงไปอีกว่าแต่ละ stage นั้นคุณนอนไปกี่ชั่วโมงนะครับ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ต่อเนื่องกับการนอนเลยนั่นคือ body battery นะครับ ทุกๆครั้งที่คุณตื่นขึ้นมาถ้าเช็คใน body battery นะครับ มันจะมีการบวกค่าพลังเหมือนในร่างกายเนี่ยเรามีแบตอยู่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ ก็จะตีเป็นตัวเลขมาให้เราว่าเมื่อคืนเรานอนไปเนี่ยบวกแบตเตอรี่เข้ามาเท่านี้นะ และระหว่างวันเนี่ยที่คุณใช้ชีวิตทำงานนะครับต่างๆเนี่ยแบตเตอรี่ร่างกายของคุณก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเวลาแบตเตอรี่เหลือต่ำลงเรื่อยๆเนี่ยก็แนะนำให้รีบพักผ่อนแล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อชาร์จแบตกลับมาในวันต่อไป และใครที่เป็นสายนับแคลน่าจะชอบนะครับเขามี calorie burn ต่อวันให้ดูด้วยนะครับ ซึ่งเขาก็จะเอาการเผาผลาญในร่างกายของคุณนะครับบวกกับกิจกรรมที่คุณทำระหว่างวัน เป็นการเผาผลาญโดยรวมต่อ หนึ่ง วันครับว่าคุณเผาผลาญได้เท่าไหร่ฮะอีกหนึ่งฟีเจอร์เลยที่เรียกว่าสำคัญกับคนยุคนี้มากๆนะครับนั่นคือ pulse ox นั่นเองครับดูความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือดของคุณนั่นเองฮะเนื่องจากโรคระบาดที่เราเจอกันอยู่ช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันเช็คค่าออกซิเจนบ่อยๆครับในเลือดของคุณให้สูงกว่า เก้าสิ สิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็จะได้สบายใจหายห่วงครับ และอีกหนึ่งกิจกรรมหรือว่ากีฬาที่ผมเห็นเพื่อนๆเล่นกันเยอะมากนั่นคือเซิร์ฟนั่นเองครับ Garmin Instinct ทู Solar ก็เลยเอาใจสายเล่นเซิร์ฟโดยมีรุ่นที่เล่นเซิร์ฟโดยเฉพาะมาให้ด้วย ซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยในหมวดกีฬาก็จะมีการเล่นเซิร์ฟเพิ่มขึ้นมาให้คุณนะครับ ซึ่งคุณสามารถดูได้เลยไม่ว่าจะเป็นกระแสน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ เพื่อจะได้เลือกช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดในการลงเล่นเซิร์ฟ สามารถบันทึกจำนวนคลื่นนะครับ ความเร็วสูงสุดรวมไปถึงระยะเวลาการเล่นเซิร์ฟของคุณให้อีกด้วยครับ แถมสำหรับรุ่นเซิร์ฟเนี่ยเขาก็มีสีพิเศษเฉพาะรุ่นเซิร์ฟเท่านั้นให้คุณได้เป็นเจ้าของกันอีกด้วยครับ Garmin Instinct ทู Solar เนี่ยก็ถือว่าเป็นสมาร์ทวอทช์ที่ฟีเจอร์เยอะที่สุดเลยนะครับ ตั้งแต่ผมเคยเล่นมาหรือว่าเป็นเจ้าของมาเลยก็ว่าได้ ซึ่งแน่นอนฮะโดดเด่นในเรื่องของสุขภาพการออกกำลังกายต่างๆนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เรียกว่าเอาใจสายไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ต่างๆ ที่ดูทันสมัยดูวัยรุ่นดู casual นะครับ สามารถเข้าได้กับทุกการแต่งตัว และนอกจากนี้ยังสะดวกสบายในการใช้ชีวิตด้วยการใช้ Garmin Pay นั่นเองนะครับทำให้คุณสามารถสแกนเข้ารถไฟฟ้าหรือว่าจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆ ผ่าน Rabbit เนี่ยได้อย่างง่ายดาย รวมไปถึงฟีเจอร์เด็ดนั่นก็คือเรื่องของการชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์นั่นเองครับทำให้ตัวนี้แทบจะเรียกว่าเป็นอมตะเลยฮะสำหรับใครที่ใช้ชีวิตกลางแจ้งหรือว่า outdoor บ่อยๆสำหรับ Garmin Instinct ทู นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าปัดใหญ่หรือว่าเล็กนะครับ ราคาเท่ากันย้ำอีกที หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาท และก็เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้กับ Garmin by CMG ครับ ที่มีสิทธิประโยชน์ให้คุณเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นการสะสมหรือว่าแลกแต้ม The One Card ครับ นอกจากนี้แล้วยังสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้อีกด้วย รวมไปถึงหน้าร้านต่างๆเนี่ยก็มีผู้เชี่ยวชาญครับที่จะคอยแนะนำการใช้งานรวมไปถึงรุ่นต่างๆที่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของคุณผู้ชมให้ได้เลือกกันอีกด้วยครับสำหรับใครที่กำลังมองหาสมาร์ทวอทช์สักเรือนนะครับที่เรียกว่าตอบโจทย์ทางด้านสุขภาพการออกกำลังกายและไลฟ์สไตล์นะครับตัวนี้เลย Garmin Instinct ทู Solar ครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คิวแนะนำให้คุณไปลองเล่นกันหรือว่าเป็นเจ้าของกันเลยครับ